นี้ก็อย่างที่บอกนะคะว่าคนเราเนี่ยเกิดมามันจะต้อง แก่อยู่แล้ว มันจะห้ามไม่ได้ แต่ว่าเราอยาก เป็นคนแก่ที่มีคุณภาพ สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ อาอย่างที่เคยฟังคลิปต่างๆ จากอาจารย์ผู้รู้หลาย ๆ ท่านท่านบอกว่า ให้เราแก่อย่างคุณภาพแก่ช้า ป่วยสั้น ตายดีก็คือเราเราแก่ของเรา แล้วก็ถ้าหากว่าเรามีโอกาส จะ แข็งแรงสุขภาพแข็งแรงนี่ดีมาก แต่ถ้าเราป่วยนี่อย่าให้เราป่วยติดเตียง ให้ป่วยแป๊บเดียว แล้วก็ให้ตายไปในสภาพที่สบายไม่ต้องไม่ต้องมาติดเตียงนานๆ แล้วจึงตายนั่นเขาเรียกว่าตายตายยากไม่ใช่ตายดีประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ที่เรา ทำ activate ของเรานี่ก็คือเรามาใช้ Product ตัวนี้ แล้วก็เราดูแลสุขภาพของเรา ด้วยทั้งหมดทั้ง ห้า อ ที่มีอยู่แล้วนั่นนะคะ แล้วตัวนี้ อ ที่ หก ก็คือ อ activate activate ก็คือการกระตุ้น แล้วก็กระตุ้นด้วย Product ที่ที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วว่ามันใช้ได้เราก็กำลังทำค่ะทำมาแล้ว เจ็ด เดือน นะคะ ก็
Why do I love you? Don't even want to. Why do I love?